สวัสดีครับ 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 สวัสดี FC นิลุย ชาแนล พี่น้องเด้อ สวัสดียามแลงๆ พี่น้อง แดดส่องตานะครับผม มื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ตอนยามแลงนะพี่น้องเนาะ ว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างอิหยังแน่ เฮ็ดหยังแน่ ภายในบ้านสวนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะ เนาะครับเนาะ นี่ครับ คือบรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับผม กะสิปล่อยเป็ดปล่อยไก่ลงน้ำหากินข้าวกินน้ำนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือนะครับ ตอนนี้คือทำคอกงัวพี่น้อง เฮ็ดคอกงัว ตอนนี้เพิ่นกำลังโม่ปูนนะครับ โม่ปูนเฮ็ดอันแผงกั้น เฮ็ดฮางงัว ว่าง่ายบ้านเฮาเฮ็ด เขาเอิ้นเฮ็ดฮางงัวนะพี่น้องเนาะ นี่คือช่างนะผม ช่างเฮ็ดคอกงัวพี่น้อง ตอนนี้ นี่คือเฮ็ดฮางมันพี่น้อง เฮ็ดฮางมันจะเท ตรงนี้จะเทฮางมันพี่น้อง เทฮางหม่องกินเฟืองมัน หม่องให้อาหารมันน่ะ หม่องให้หญ้า หม่องให้เฟืองมันพี่น้อง ตรงนี้คือหม่องให้หญ้า หม่องให้เฟืองมันนะครับ กำลังเทครับ ตอนนี้กำลังเท หม่องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นเทพื้นพี่น้อง ล็อกนี้เทพื้นให้มัน เทพื้นให้มันล็อกหนึ่ง แล้วต่อออกไปข้างนอกอีกช่วงหนึ่งนะครับ เทพื้นออกไปข้างนอกช่วงหนึ่ง แล้วให้มันออกมันยางนะครับ ตรงนี้ ออกมา ออกมันยางกระเบนนะครับ ตอนนี้คือพี่น้องก็สิอาจจะเบิ่งบ่ออก มันเป็นจั่งใดเนาะ ต้องให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแล้วก่อนจั่งสิรู้จักว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ก็อาจสิเสียงดังจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันมีเครื่องโม่ปูนนะครับ มันสิมีเครื่องโม่ปูน ก็เสียงดังจักหน่อยนะครับ นี่ก็คือเฟืองพี่น้อง เฟือง เฟืองอัดมาแต่หน้ามันดานพี่น้อง เมี้ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฟืองไว้ให้งัวกินยามเวลาเฮาบ่มีหญ้านะครับ มีเฟืองให้กินพร้อมนะครับ เก็บเฟืองไว้ นี่คือทำเฮ็ดแผงกั้น เฮ็ดแผงอยู่ เฮ็ดบล็อกนะพี่น้องเนาะ เทคาน สิเฮ็ดยาวไปเลยพี่น้อง เฮ็ดยาวไปพู้นเลย เฮ็ดยาวไปพู้น เฮ็ดเป็นฮางนะครับ เฮ็ดฮางให้มัน ไว้ให้มันกินหญ้านะครับผม ก็สิเลี้ยงล็อกไผล็อกมันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะพุ้นเสียงดังจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเด้อ มันเสียงดังจักหน่อย ตอนนี้นะครับ ก็สิรอช่างเพิ่นเทนี่แล้วก็สิปรับแต่งพื้นพี่น้อง ปรับพื้น ตรงนี้ก็สิเทพื้นครับพี่น้อง เทพื้นสองฝั่งเลยนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งพุ้นก็สิตอนนี้คือ ตอนนี้กำลังเจาะพี่น้อง อาจจะแยกมาเห็นนะพี่น้องเนาะ นี่คือสิ นี่ครับ ตอนนี้ก็สิ กำลังเจาะบาดาลพี่น้องเจาะบาดาลเจาะน้ำบาดาล ใส่ แผงโซล่าเซลล์พี่น้องใส่แผงโซล่าเซลล์ นะครับ ใส่ซัมเมอร์ให้มันเป็นน้ำไหลออกมาพี่น้อง หดหญ้านะครับผม หดหญ้าหดสวนหด บักไม้บักม่วงพี่น้องรอบๆนี่นะครับ ให้น้ำมันไหลหมุนเวียนนะครับผมสิปลูกหญ้าเดือนนี้ก็สิปลูกหญ้าพี่น้อง ก็เลยสร้างเพิ่นมาเจาะให้นะครับ ก็เลยสร้างเพิ่นมาเจาะให้ นะครับ ตรงนี้ก็สิ ให้น้ำลงพี่น้องก็สิเลี้ยงปลาแน่นะครับให้น้ำไหลลงสาแน่ นะครับ ตรงนี้ก็สิปลูกหญ้านะครับเนาะก็สิปลูกหญ้า ปลูกหญ้านะครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะผมมันก็สิแล้งแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งพี่น้องมันก็สิแห้งแล้งเล็กน้อยก็สิ เจาะน้ำเพิ่มมาอีกนะครับ เพื่อปลูก นะครับผมนี่คือ เฮ็ดไว้ คอกงัวนะครับ มันก็อาจเสียงดังแน่จักหน่อยพี่น้องนี่คือบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะครับผมศาลา ตรงนี้สิปลูกหญ้าพี่น้องสิปลูกหญ้า เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันนะครับ ตรงนี้สิปลูกหญ้านะครับรอรถเขามาปั่นให้นะครับ สิลงหญ้าไม่ให้งัวกินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระขุดใหม่พี่น้องสิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปเอาเก็บน้ำ มาให้งัวไปใส่หน้าแน่นะครับว่าสิ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่า มัน เพิ่นเพิ่งมาเจาะมื้อนี้พี่น้องเพิ่นถึงมาเจาะมื้อนี้นะครับ ได้บาง30นาทีแล้วนะครับมันมาเจาะ อันนี้คือเจาะตัวนี้ คือคนละแผนกพี่น้องคือคนละสร้างนะพี่น้องเนาะ อันเจาะครั้งที่แล้วใครเห็นคลิปเก่าๆนะครับเพิ่นก็เห็นอยู่ว่า เพิ่นเห็นว่า นะครับตรงแทงน้ำตัวบ้านสวนตรงนี้ครับตรงนี้ตรงเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ มันคนละสร้างกันพี่น้องอันมันคือ5 นิ้ว อันนี้ก็สิใหญ่กว่ากันพี่น้องก็สิใหญ่ขึ้นมาอีก อันนี้ระบบใหญ่กว่ากันพี่น้อง อันนี้คือเจาะใหญ่ อันนี้เจาะประมาณ20,000กว่าบาทพี่น้อง20,000กว่าบาท6 นิ้วครับพี่น้องตัวนี้6 นิ้ว มันก็อาจจะดังในไปน้องเนาะเพราะว่ามันใส่เครื่องจักรนะครับผมใส่เครื่องทุนแรง มันอาจจะเสียงดังในจักหน่อยนะครับ มองนี้ครับก็จะปลูกหญ้าพี่น้องปลูกหญ้าเด้อนี่ปลูกหญ้า เลยคลองมาพี่น้อง เฮ็ดคลองมาตัวนี้ เฮ็ดคลองมาครับเฮ็ดคลองมา เฮ็ดคลองมา ให้มันไหลลงสาพี่น้องให้ไหลลงสานะครับ คลองตัวนี้ เครื่องเจาะทันสมัยมากนะครับผมแบบใหม่นะครับ เครื่องเจาะแบบนี้แบบใหม่นะครับ ทันสมัยกว่าเดิมนะครับผม อันนี้คือใส่ลมนะพี่น้องใส่ลม ใส่แรงลมเจาะลงไปนะครับ โอ้ นะครับ นี่คือเครื่องมือทันสมัยครับเครื่องมือทันสมัยนะครับ นี่ครับเครื่องมือทันสมัยมากนะครับผม นี่เครื่องมือทันสมัย นี่ครับ นี่คือเจ้าของบรรดาผมนะครับป้าฝากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่คือเจ้าของช่องนะครับนี่คือเจ้าของอัน ธุรกิจครับผมเจาะบาดาลพ่อฝากเลยครับฝากไว้แล้วว่าเป็นไหนครับราคาเท่าไหร่ บอกเลยครับ
ฝากฝัง FC นะครับสามปอการบาดาล บ้านกุฎแฮครับอำเภอเมืองไทยจังหวัดยโสธรครับเบอร์โทร 088 736 4136 น้ำมดแตกเมาเงินครับรับรองรับประกันคุณภาพครับ1 ปีครับ ดูแล service ให้ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ จะรับประกันได้นะครับพี่น้องถ้าน้ำบ่ออกบ่เงินนะผม ต้องเอาน้ำแจกถึงเอาเงินมาท่านพี่น้องว่า ผม อันนี้คือเจาะบาดาลนะครับผม
ได้18 เมตร
โอ้
ได้18 เมตร
โอ้ ตอนนี้เพิ่งได้18 เมตรเองพี่น้องเพิ่งได้18 เมตรครับตอนนี้ ได้18 เมตรนะผม บ่ทันเจอน้ำพี่น้องบ่ทันเห็นน้ำ ราคาอะไรพ่อครับราคาอะไรครับนี่
อะ
ราคาอะไรครับราคา
ราคาจอได้ไหมครับ
แม่นครับผม
โอ้ที่ มันแล้วแต่พื้นที่
อ๋อ
ง่ายกับประมาณ เริ่มต้นที่20,000ครับ
เริ่มต้นที่20,000 บาทเนาะครับ
20,000 บาทแต่ตอนนี้ที่มันยากเนี่ยก็คือเห็นไฟกับแพงแน่ครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะแพ้วเผากินแพงอยู่ครับ
อ่า
<laughs> แบงไอ้แบงใต้ใส่ <laughs> เงินหลายอันนี้ก็เป็นยังก็คุกยังก็บ้านไหนก็
อะไรครับ
นี่บ้านไหนก็
บ้านสวนนิลุยครับผู้จัดการบ้านครับ
ยังก็
บ้านสวนนิลุย
อันนี้ก็บ้านสวนได้ลุยผู้จัดการแพ้วเผา
ครับผม นะครับพี่น้อง มันก็อาจ มันจะดังในพี่น้องมันจะเสียงดังในกันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องรบกวนเสียงรบกวนนะครับ นี่คือเครื่องเจาะพี่น้อง นะครับเครื่องเจาะ เครื่องเจาะทันสมัยมากครับผม อีกบ่กี่มื้อพี่น้องตอนนี้สั่งเสามาแล้วตอนนี้สั่งเสามาแล้วตอนนี้ นะครับสีล้อมรั้วพี่น้องสีล้อมหัวนี่ สีล้อม ไม่เลยพี่น้องก็ไม่ครับสีล้อมไม่เลย นะครับ สีล้อมรั้วไม่ครับ อ้อมเบิดหน้าเลยเถอะ ตอนนี้สีอ้อมเบิดหน้าเลยสั่งเสามาตอนนี้ครับ ตอนนี้มันอ้อมมาเลยได้ประมาณ 30% นะครับแล้ว 70% ท่านได้อ้อมนะครับ สั่งเสามา200 ต้นนะครับตอนนี้สีอ้อมนะครับไวๆนี้แหละนะครับ รอเสาอยู่ตอนนี้สั่งมาแล้ว เสาเลย170 กว่าต้นนะครับว่าท่านพ่อนะครับเพิ่นร่างผลิตอยู่นะครับ อันนี้ก็สิปลูกไว้ให้ลูกหลานกินพี่น้อง ไว้เจ้าของกินแน่ลูกหลานกินครับสำหรับ หมักม่วงหมักมันพี่น้องมีทุกอย่างนะครับ ปลูกไว้อ้อมไว้นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ผมตอนแรกๆนะครับประมาณ4 โมงแลงพี่น้องตอนนี้ มันก็แดดๆแน่พี่น้องคนไทยก็สิแดดแน่คือกันครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านสวนนิลุยตอนนี้กำลัง สร้างนะครับผมกำลังขยาย โครงการเลี้ยงงัวพี่น้อง เจาะบาดาล นะครับเจาะบาดาลคือ โครงการเลี้ยงงัวพี่น้องเจาะบาดาลหดน้ำนะผมหดสวน ใส่แผงโซล่าเซลล์ ลงมาก็สิปล่อยปลานะครับผมให้มีน้ำใส่ในนี่ในหนองน้ำแน่ นะครับกระปลูก หญ้าแน่นะครับผม ตอนนี้ก็ช่างเพิ่นก็เฮ็ดคอกงัวกันพี่น้อง ขยายครับผม ขยายออกมาอีกช่องหนึ่งนะครับผม เทออกมาอีก ก็สิเฮ็ดคางงัวนะครับผม โครงการเลี้ยงงัวนะครับผม ขยายออกมาอีกนะครับ นี่พี่น้อง ข้างหลังก็เป็นไก่ตีพี่น้อง นี่คือของชอบของผมเองนะครับผม นี่คือไก่ตีพี่น้อง ไก่ตีนะครับผม อยู่ข้างหลังก็เป็นไก่ตีผมเอง เพาะไว้พี่น้อง มันก็บ่ได้ออกสนามออกหยังพี่น้อง มันคาโควิด เอาเลี้ยงไว้เบิ่งแยงพี่น้อง คันมีสนามมีหยังก็จั่งว่ากันนะครับผม ตอนนี้คือรอสนามอยู่ สนามบ่ทันเปิดครับผม สำหรับไก่ชนนะผม เลี้ยงคู่แนวพี่น้อง เป็ดไก่ งัวนะครับผม นกยูงแน่ อย่างแน่หลายๆอย่างพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะผม นะครับ มันก็สิเสียงดังแน่แน่นะครับพี่น้อง มันก็สิเสียงดังแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปากกระได เว้าค้างเว้าติดขัดอยู่นะครับ สำหรับบ้านสวนยามแลงพี่น้อง โครงการเลี้ยงงัวนะผม ตอนนี้คือเจาะบาดาล เจาะบาดาล เฮ็ดคอกงัว เฮ็ดฟางงัวอยู่พี่น้อง ตอนนี้คือกำลังขยับขยายพี่น้องนะครับ กำลังขยับขยายอยู่ โอ้ย แดดก็ คือโครงการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ แต่ถ่ายเบิ่งให้ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตอาการ โอ้ย อัปเดตอาการของเราพี่น้อง อัปเดต เขาเอิ้นว่าไงล่ะ อัปเดตความคืบหน้าพี่น้อง แต่ละมื้อให้เบิ่งนะครับผม อัปเดตความคืบหน้าให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเสียงดังพี่น้อง มันเสียงดังมากตอนนี้คือ ทางนี้ก็โม้ปูน ทางนั้นก็สิเจาะบาดาลพี่น้อง เจาะบาดาล ทางมึงเจาะบาดาลก็เสียงดังนะครับ ทางนี้ก็อันโม้ปูนเฮ็ดฮางงัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายลงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน รอให้เพิ่นแล้วพี่น้อง รอให้เพิ่นแล้ว เบ็ดเสร็จสิ้นนะครับผม ให้เพิ่นแล้ว ให้เพิ่นเจาะแล้ว ให้เพิ่นเทฮางแล้ว ให้เพิ่นเฮ็ดโครงงัวแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เพิ่นอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เอาแต่ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไปพี่น้อง ฝาก FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ FC ใหม่เข้ามานะผม ว่า FC ใหม่ FC เก่าพี่น้องเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราแน่ FC นิลุย ชาแนลนะครับผม ผมก็อาจสิเว้าติดขัดแหน่จักหน่อย เว้าเร็วแหน่ ติดขัดแหน่ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมเว้าได้ส่ำนี้นะครับผม คือได้เป็นตัวของผมเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับ สำหรับขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ